เฮ้ยจะหมดแล้วชีสจะหมดแล้วอย่าเพิ่งหมดเออโอ้โหทุกคน สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่ใน map ที่ชื่อว่าการโจมตีของแมวนั่นเองนะคะนี่เลย หรือว่า Tom and Jerry เวอร์ชัน Roblox นั่นเอง ทุกคนต้องคอยดูการ์ตูนเรื่อง Tom and Jerry นะที่เป็นแบบว่าแมวกับหนูทะเลาะกันนะคะแล้วก็ในครั้งนี้นะคะมันก็จะเป็นแนวคล้ายๆกับ Tom and Jerry แต่ว่ามาอยู่ในเกม Roblox นั่นเองอ่ะอยากรู้เป็นยังไงก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันเลยนะคะไปกันโลดเอาละค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map นะคะการโจมตีของแมวนั่นเองและเราก็ มาอยู่ตรงล็อบบี้เกมนะคะณตอนนี้เขากำลังแข่งขันกันอยู่ระหว่างแมวกับหนูนะทุกคนสามารถส่องเพื่อนได้คนนี้เป็นแมวนะคะกำลังวิ่งไล่หนูอยู่เลยแล้วคนนี้ก็เป็นหนูกำลังวิ่งไล่เอาชีสนะคะเหลือแค่แมวหนึ่งตัวกับหนูอีกหนึ่งตัวนะปรากฏว่ารู้สึกว่าหนูชนะไปนะคะแล้วตอนนี้หน้าจอพี่นิวก็ค้างไปแล้วนะทุกคน <laughs> เนื่องจากเราไปส่องเพื่อนนะคะและมันก็จะถึงเวลาที่เราจะเข้าไปเล่นกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าพี่นิวเนี่ยจะได้เป็นแมวหรือเป็นหนูนะคะมันให้เราเลือก map ก่อนนะคะเป็น mini map ทุกคนไปโหวต map นี้กันหมดเลยอะเป็น map Johnny House นะคะมีด้วยกันสอง map เราก็โหวตตามเพื่อนไปละกันเป็นบ้านของจอห์นนี่นะคะมาแล้วทุกคนพี่นิวได้เป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะพี่นิวได้เป็นหนูเป็นหนูกุ๊ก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 นะคะตอนนี้เรายังไม่เจอแมวภารกิจของหนูคือต้องไปทำการเอาชีสให้หมดนะต้องทำการกินชีสให้หมดแบบนี้นะคะอุ้ยแมวอุ้ยแมวมาแล้วตัวเบลเลอร์บลาเลยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวหนียังไงล่ะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยตัวเบลเลอร์เลยเดี๋ยวนะ บอสแดดเออหลบมันก่อนพี่นิวว่าพี่นิวเห็นชีสนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนตรงนี้มีชีส ปุ๊บกระโดดไปได้ไหมอ่ะกระโดดได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวนะกระโดดขึ้นไปได้อยู่นะ ฮึบเฮ้ยเจ๋งเวอร์โอ้โหหนูเก่งมากกระโดดขึ้นได้นะตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนโต๊ะแล้วนะคะ อุ้ยอะไรอะ เฮ้ยโดนอะไรเหมือนกับว่าเราขาดชีสนะคะเหมือนกับว่าเราต้องคอยเก็บชีสเรื่อยๆอ่ะไม่งั้นเราก็เราจะตายนะคะโอ้โหเซ็งเลยไม่รู้นะทุกคนคือแบบเราต้องคอยกินชีสเรื่อยๆนะไม่งั้นแล้วก็ชีวิตเราจะตายนะคะแล้วตอนนี้เราก็ต้องออกมาอยู่นอกเกมนะคะเพราะว่าเราได้เป็นหนูที่ตายไปแล้วโอ้โหเซ็งเลยลุงงี้ขอแก้ตัวใหม่ก็ดีเดี๋ยวเรามาดู shop ร้านค้าก็ได้นะว่ามันมีอะไรให้เราซื้อบ้างมันจะมี skin หนูให้เราเลือกซื้อนะคะแต่ว่าตอนนี้พี่นิวมีตังอยู่กี่บาทเนี่ยเฮ้ยพี่นิวมีตังอยู่ห้าบาทเฮ้ยห้าบาทซื้ออะไรได้บ้าบอแล้วมันก็จะมีกล่องให้สุ่มนะคะว่าเราจะได้อะไรเนี่ยว้าวเจ๋งเวอร์นะแต่ว่าตอนนี้อยากซื้อ skin มากเลยอะแต่ไม่มีตังค์เดี๋ยวเรามาส่องเพื่อนก่อนนะคะตอนนี้แมวนะคะแมวกำลังวิ่งไล่จับหนูอยู่ รู้สึกว่าหนูเหลือประมาณเดี๋ยวนะ หนูเหลือประมาณสามตัวด้วยกันนะคะอุ้ยครั้งนี้อุ้ยเดี๋ยวนะใกล้แล้วอุ้ยดูเกือบโดนอุ้ยตายแล้วโดนเลยหนูโดนแมวกัดไปแล้วอ่ะโอ้น่ากลัวจะเห็นว่าชีสวางอยู่เต็มบ้านเลยนะคะหูรู้งี้คือแบบว่ากินชีสไปเรื่อยๆก็ดีตอนนี้เหลือหนูหนึ่งโอ้โหใกล้ละกำลังจะโดนแมวไล่กินแล้วนะทุกคนเสร็จไหมเสร็จแมวไหมโอ้โหแต่วิ่งขึ้นบ้านไปได้เป็นหนูที่คล่องตัวมากเลยนะคะตอนนี้ก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยนะสรุปแล้วหนูชนะนะทุกคนถ้าแมวเนี่ยจะชนะได้ก็คือการที่แมวเนี่ยต้องทำการกำจัดหนูให้หมดนะคะถ้าเกิดหนูยังเหลือหนึ่งหรือสองตัวเนี่ยยังไงซะหนูก็ชนะนะทุกคนมาดูในอันต่อไปนะคะครั้งนี้เราจะไม่พลาดนะทุกคนมาแล้วเอ่อขอเป็น map บอดแดดอ่ะเป็น map Witch Den นะคะเป็นบ้านแม่มดนะทุกคนแต่เพื่อนเราก็ไปเลือกอันนี้หมดเลย <laughs> โอเคเป็นบ้านจอห์นนี่ก็บ้านจอห์นนี่นะคะไม่มีใครมาเลือก map Witch Den เลยนะมาดูกันนะคะว่าครั้งนี้เราจะได้เป็นหนูหรือเป็นแมวอ่า เป็นหนูนะคะเนี่ย มาเลยกินชีสกันนะทุกคนอิ่มอร่อยนี่ค่ะเราต้องอย่าปล่อยให้ไอ้ขีดความหิวตรงเนี้ยมันลดลงนะคะไม่งั้นแล้วก็เราตายแน่นอนอุ้ยแมวมาแล้วแมวมาแล้วทุกคนเดี๋ยวนะหลบก่อนหลบก่อนบอดแดดมีชีสอีกไหมเนี่ยชีสโอ้ยตายเถอะชีสไงชีสชีสกินเข้าไป โอ้ยเราต้องกินประทังชีวิตนะคะไม่งั้นแล้วก็หนูแบบเราเหี่ยวตายแน่นอนนี่ค่ะมีว้ายอุ้ยตกใจเดี๋ยวนะแมวโอ้โหแมวตัวเบลอเลยแมวก็ต้องหนีชีสก็ต้องกินบดแดดตรงนี้มีชีสปะเนี่ยดูแล้วไม่น่ามีเดี๋ยวตอนนี้ขีดอาหารพี่นิวนะคะลดเหลือน้อยมากเออนี่ไงชีสโอ้โหเดี๋ยวนะกระโดดขึ้นไปโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนะตรงนี้ก็มีโอ้ยทุกคนชีสเต็มเลยกินเข้าไปกินเข้าไปเจอตรงไหนก็กินเข้าไปก่อนไม่งั้นแล้วก็หนูแบบเราต้องตายแน่นอนเราต้องชีวิตรอดให้ได้ในครั้งนี้หนูแบบเราจะตายไม่ได้เราต้องมีชีวิตอยู่ให้รอดแย่อ้ายแลกแย่งกันเพื่อนพุ่งมาเลยนะคะฮึบเอ้ยทำไมกระโดดไม่ขึ้นเนี่ยเฮ้ยจะหมดแล้วชีสจะหมดแล้วอย่าเพิ่งหมดอ่าโอ้โหทุกคนมันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะเหลือเวลาร้อยกว่าวิ ทำไมตายง่ายตายเย็นขนาดนี้อ่ะสรุปในตาเมื่อกี้นี้นะคะหนูก็ชนะไปนะทุกคนนะโอ้โหคนนี้นะได้ skin แมวสีม่วงมานะคะว้าวน่ารักทีเดียวแล้วก็ skin หนูตัวสีเหลืองอุ้ยน่ารักอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูในตาต่อไปกันดีกว่านะว่าพี่นิวจะได้เป็นแมวกับเขาบ้างปะเนี่ยเอามาดูกันนะคะอันดับแรกเราต้องมาโหวตด่านก่อนแล้วกันนะมาเลยมีด่านให้เลือกเยอะมากสองด่านด้วยกันนะจอห์นนี่เฮาส์ได้โหวตไปสิบสองนะส่วนบ้านวิชเดนได้โหวตไปสอง <laughs> สรุปนะได้เป็นจอห์นนี่เฮาส์อีกแล้วนะคะเป็นแมวนะคะคราวนี้ได้เป็นแมวโอ้โหมาเลยหนูมากี่ตัวก็ไม่กลัวนะคะ มาโลดเอ้ยตบเลยตบหนูตบหนู มาเลยจะหนีไปไหนไอ้หนูบ้าเราต้องทำการตบหนูนะคะโอ้โหหนูคือแบบว่าวิ่งไวมากๆเลยทุกคนวิ่งไวมากวิ่งไวมากโดนไปแล้วหนึ่งตัวตายไปแล้วตัวหนึ่งนะคะเหลืออีกหลายตัวบอกเลยว่าเหลืออีกหลายตัวแล้วหนูมันก็วิ่งไวจริงๆนะคะตัวนี้ตัวนี้ตบไปตบไปโดนไปแล้วอีกตัวหนึ่งกิ้งกระเด็นเลยตอนนี้เรากำจัดหนูได้สองสองตัวสามตัวสามอุ้ยไม่โดนนะคะไอตัวนี้วิ่งไวมากเอ้ยไม่โดนติดกำแพงจนมุมจนมุมดังหนีได้โอ้โหเป็นหนูที่หนีเก่งมากทำไมหนีเก่งขนาดนี้ดูมันเข้ากล่องไปแล้วมันเข้ากล่องไปแล้วแล้วมันก็ลอดมาทางนี้เอ้ยโดนซะดีๆโอ้โหหนีเก่งมากเลยไอ้ตัวนี้เฮ้ยเอาหน้ากระโดดด้วยโอ้โหเอาตัวอื่นแล้วกันหนูวิ่งเต็มบ้านอยู่เลยนะคะตอนนี้แม่มีแต่หนูหนีเก่งๆทั้งนั้นเลยเออนี่โดนไหมไม่โดนนะเอ้ยโดนหรือเปล่าก็ยังไม่โดนนะคะมาเลยเอ้ยโดนไหมเนี่ยออกไปไหนแล้ว หนูหายหนูหายรู้สึกว่าบ้านนี้หนูมันเยอะเหลือเกินนะคะตัวไหนก็ฉลาดก็เนี่ยตบไปเดี้ยงไปแล้วสามตัวนะคะอย่างว่านะบ้านไหนของกินเยอะนะคะก็จะแบบว่ามีหนูเยอะนั่นเองอุ้ยนี่ไงตบตายไปแล้วโอ้โหล่วงท่อไปเลยตอนนี้เหลือกี่ตัวก็ไม่รู้ตัวนี้ตัวนี้นะคะเราต้องเป็นแมวที่ชนะเออมันเข้ากล่องโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยตบกระจุยไปแล้วตบกระจุยไปแล้วหนึ่งตัวแกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่โอ้ยมันเข้าไปในนี่โอ้ยตบโอ้โหตบตายเลยนะตบตายนี่ไงมองเท่งอยู่ข้างใน เฮ้ยมันอยู่ในท่อกันเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็โดนโดนไปเนี่ยไม่รู้โดนหรือเปล่าโอ้โหมันหนีทันอ๋อมาตายตรงนี้นะมาตายตรงนี้โอ้เหลือตัวนู้นเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงโอ้โหไม่ทันโอ้โหไม่ทันนะคะโอ้ยทันทันสรุปอะไรหนูชนะนะคะโอ้โหแสดงว่าหนูยังเหลืออยู่นะคะรู้สึกว่าการเป็นแมวนี่คือตบหนูสนุกมากเลยนะทุกคนนะ <laughs> เป็นการตบหนูที่สนุกมากจริงๆนะคะแมปบ้านแม่มดนะคะอ่ามีคนโหวตด้วยนะทุกคนเย้สรุปแล้วแมปบ้านแม่มดชนะไปโอเค ครั้งนี้เป็นหนูนะคะมาถึงก็กินเลยกินเลยพวกกินเลยนี่กินเลยชีสคือทุกอย่างของชีวิตฉันกินเข้าไป นี่ค่ะใครดีใครได้นะใครดีใครได้แมวอยู่ไหนแมวกำลังมาแน่นอนอ้าวตอนนี้ชีสหายไปไหนหมด <laughs> ชีสหายหมดเลยนะคะเอากินกินเข้าไปนะประทังชีวิตแมวมาแมวมาโอ้ตกใจนึกว่าแมวมาหนูมาเนี่ยกินเข้าไปกินเข้าไปรู้สึกว่าตอนนี้หนูแย่งอาหารกันแล้วนะคะตอนนี้แมวหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนและตอนนี้นะหาชีสไม่เจอชีสโอ้เพื่อเราไปกินแล้วเดี๋ยวนะโอ้โหเดี๋ยวนะจะหมดแล้วจะหมดแล้วขีดอาหารจะหมดแล้วชีสอยู่ไหนชีสอยู่โน่นอ๋อวิ่งไปวิ่งไปเย่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ได้นะตัวนี้ชีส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 เออนั่นแหละโหอร่อยเหาะอร่อยเหาะนี่ไงเออนั่นแหละตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มีนะคะแมวอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยยังไม่เห็นตัวแมวเลยนะทุกคนมีความรู้สึกว่าหนูสีเหลืองนะคะวิ่งไวกว่าหนูธรรมดาหรือว่าคิดไปเองก็ไม่รู้นะถ้าเกิดแมววิ่งไล่มาเนี่ยเราสามารถมาหลบในรูนี้ได้นะเราก็จะสามารถปลอดภัยจากแมวนะทุกคนนี่ไงแมวอยู่นี่แมวอยู่นี่โอ้โหหลบในรูก่อนหลบในรูก่อนนี่ไงหลบในรูหลบในรูนะคะรับรองว่าแมวข่วนไม่ถึงแน่นอน โอ้ยมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นเอาหนีไปก่อนหนีไปนู่นเลย หนูแบบเราวิ่งไวอยู่แล้วเออกินชีสไปนะคะแมวมาแล้วแมวมาแล้วว้ายดีโกดอุ้ยทางตันไม่ตันมีรูมีรูเหลือเวลาสี่สาม สอง หนึ่งเฮ้ โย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 ชัยชนะเป็นของเรานะคะและหนูก็ชนะมานั่นเองฮู้เป็นอะไรที่สนุกสนานนะ Tom and Jerry นะคะเอาละค่ะวันนี้พี่นิวก็ได้มาเล่นใน map Tom and Jerry ไม่ใช่นะคะเป็น map ที่ชื่อว่า Cat Attack หรือว่าการโจมตีของแมวนั่นเองนะมันก็จำลองให้เหมือนกับว่าเป็นเอ่อทอมกับเจอรี่นะคะที่ต้องมาสู้แล้วก็ทะเลาะกันนั่นเองถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะสนุกแน่นอนแล้วก็มี skin ต่างๆให้เราเลือกซื้อมากมายนะคะเอาแหละวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บเอาแหละเราได้เป็นหนูอีกแล้วนะคะเอาเฮ้ยหนูติดลม หนูติดลมเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทุกคน เอาเอาตัวเองไม่ออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนเรากลายเป็นหนูติดลมไปแล้วจะไม่โดนแมวข่วนตายแล้วก็ไม่อดชีสตายแต่ว่าจะติดลมตายแล้วเนี่ยคือทุกคนตอนนี้พี่นิวเอาตัวเองออกจากโต๊ะไม่ได้นะคะเดี๋ยวช่วยคอยด้วยช่วยคอยแน่เดี๋ยว <laughs> เอาตัวเองออกจากโต๊ะไม่ได้โอ้ยบอสแดดติดบั๊กเป็นอาการบั๊กนะคะเฮ้อลาก่อย